รักคือด้วย
ไหน
โอ้ยอันนี้ไม่จ้านกคู่นี่
อันนี้คือ
สิงโต
สิงโตใช่ไหม
สิงโตรู้มัน
ไปไป
ขาตั้งหน่อย
ไม่มีแล้วมาใบเดียว
แม่ขาตั้งหน่อย
<laughs> ขอตั้งทำอะไรลูก
เอาตังค์ทำไม
ขาตั้ง เอา ลอยเย่ ใจตรงนี้
น้อง โอ้โห นอนเลย สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดสุขุมาราม ไปเราไปดูกัน
แล้วเอาของเล่นเก็บไว้ด้วย
เป็น วัดที่มีพระนอนองค์ใหญ่ อ้าวเด็กๆตามแม่ไป ร่มรื่นมากเลยเนาะวินเนาะ ไปเลย นี่ บรรยากาศร่มรื่น ลมพัด เย็นสบาย ไป ไปไหว้พระกัน นี่พระนอนองค์ใหญ่ น้องทำไงคะ ทำอะไรกัน น้องนั่งทำอะไรน้อง น้องนั่งไหว้พระเหรอ ตามแม่ไปเลย
แจกก็เยอะ
ไม่รู้สิ ไปดูสิ ไปเข้าไปไหว้พระกัน
มีสิงโตด้วย
ไหน
มีสิงโตมาด้วย
สิงโตเหรอ กี่ตัวนับ
โอ้ยมีลักคือด้วย
ไหน
ยัยโอ้ยอันนี้ไม่จ้านกคู่นี่
อันนี้คือ
สิงโต
สิงโตใช่ไหม
สิงโตรู้มัน
ไปไป เข้าไปไหว้พระกัน เอาแม่เข้าไปแล้วนุ่นพี่วินเข้าไปแล้ว
แย่
น้องเข้าไป น้องเข้าตรงไหนน่ะ
นกอยู่ข้างในด้วย
น้องหาทางเข้าสิ
มีนกอยู่ข้างในด้วย
ไหนนก
เขาไม่ให้เขาปิดไม่ให้
อ้าวน้องทางเข้าอยู่ตรงไหน
นกมันเข้าทางหน้าต่าง
พ่อเข้าไม่ได้นะพ่อตัวใหญ่
นกมันเข้าทางหน้าต่าง
ทางเข้าตรงนี้
พ่อห้ามเข้า
อ้าวเก็บหมวกด้วยลูก ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เด็กๆไหว้พระกันก่อนน้องนั่งคุกเข่า
พระไม่ใครอยู่
หา
พระปลอมเหรอ
น้องจะเขย่าเซียมซีแล้ว
น้องอย่าเพิ่งเขย่าอะไรไม่ไหวเลยไม่ได้ไหวจะเขย่าไป
ไหว้พระ
แล้ว อ่ะแม่ โอ้ย เอาเยอะ
องค์ใหญ่มากเลย นี่เป็น หุ่น รูปเหมือน
การหยอดตู้ เป็นบ้าเก่งคือยักษ์ อยากนะ
กิ้งกือยักษ์
แม่ขาตั้งหน่อย
<laughs> ขอตั้งทำอะไรลูก
ขาตั้ง หน่อยเย่ ใจตรงนี้
ไปหยอดกับพี่วินก็ได้ไป
ไปใส่กับพี่วินไป
แม่เอา
พี่วินใส่ยัง ดูกิ้งกือ โอ้โห
เข้ามาในวัดได้ไงเนี่ย เข้ามาในวัดได้ยังไงเนี่ย
เอามันก็เดินมาได้
มันจะถึงดินแล้ว
เอาเร็วไป ไปข้างนอก ไปไหนกัน โอ้โห วิ่งเล่นกันเป็นสนามเด็กเล่นเลย น้อง โอ้โห นอนเลย เด็กๆมาเจอรถไถกันแล้ว
เอาไม่ไหนนะจะขอ
จะทำอะไรนะ จะขับรถไถนะ น้องขับเป็นเหรอ จริงปะน่ะ
จริง
ขับได้ยังไงเล่า
น้อยอยากทำได้
ไม่เอาหรอกไปขับรถเขาได้ไงล่ะลูก อะไรนะ
มีเจด้วย
อ๋อมีเกียร์ด้วย อ๋อ อย่าไปจับนะลูก
ดูบุ้งกัน
เป็นน้ำมันเปื้อน
ดูบุ้งเห็นบุ้งดูบุ้ง
บุ้งเหรอ
อันนี้ก็กาจาเจ๋
หา
อันนี้กายาเจ๋
จักรยาน ไปแล้วไปแล้ว สำหรับคลิปนี้
ไปหนีเราเรียนกัน
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้ว ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย